ประมาณสักสองทุ่มปั๊มแม่งแน่นแล้วเว้ยล้นเลยนะแจ่มขับแจ๊สล้อฮูซิเออร์ไปวันนั้นอะเอาแล้วท่าทางจะไม่ค่อยดีอยู่ๆโดนปิดกล่องประตูหนึ่งประตูสองปิดประตูสามปิดเจ้าหน้าที่มาใกล้ถึงปุ๊บเลยเขาก็ขับออกไปเลยแต่รถในในลานนั้นอะเกินสี่ร้อย ห้าร้อยคันมีคันที่จอดทิ้งเลยด้วยรถตำรวจมายกเลยเว้นระยะมาสักพักใหญ่ๆเลยล่ะอีกสายหนึ่งแม่งเข้ามาเป็นในชุดเครื่องแบบละ
เนี่ยเหรอไม่รู้ว่าเป็นใคร
อย่างนี้เลยของทหารเลยหนักเลยเออแล้วรู้เบอร์กูได้ไงวะสักพักหนึ่งทหารมา
เอาทหารเลยเหรอ เหรอ
มาปิดเหมือนกันโอ้โห มาเป็นรถฮัมเมอร์อะ สวัสดีครับผมปั๊บ Squad Service Center ครับหรือว่าเรียกว่าปั๊บ Honda Knight ด้วยครับหลักๆเลยปั๊บขายของแต่ง Service Center เลยก็เป็น Full Service เลยครับไม่ว่าจะเป็น Modify เครื่องยนต์นะครับแล้วก็ซ่อมแซมเครื่องยนต์ช่วงล่างขายของแต่งก็จะเป็นพวกอะไหล่ Accessory ทั้งหมดในห้องไม่ว่าจะห้องเครื่องภายนอกภายในนะครับของญี่ปุ่นแล้วก็ของอเมริกาที่นำเข้าตอนนี้กำลังจะทำเรื่องล้อยางเข้ามาด้วยกับ Detailing เกี่ยวกับการล้างรถ
มีหลายคนพูดกับผมคุยกับผมเรื่องเหตุการณ์ที่โดนปิดที่ที่
ปิด
Impact อะคุณคือตอนนั้นนะผมยังไม่เล่น Honda เลยนะยังไม่แบบรู้จักอะไรเงี้ยไม่รู้จักใครเลยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ่าอ่า เออเออ
ช่วยเล่าเหตุการณ์วันนั้นหน่อยครับมันเกิดจากอะไรแล้วงานมันเป็นงานอะไรอะ
คืองานวันนั้นน่ะมันเป็นงานใกล้กับวันออโต้ซาลอนซึ่งในวันออโต้ซาลอนอ่ะผมได้จัด meeting ที่ข้างบนดาดฟ้าของงานออโต้ไอออโต้ซาลอนนั่นแหละผมก็เลยตั้งธีมขึ้นมาเพื่อต้อนรับเพื่อนมาเลเซียเพื่อนมาเลเซียขับรถจากที่มาเลเลยมากรุงเทพในวันวันนั้น
เดี๋ยวนะ เราแทรกอีเวนต์อยู่ใน งานออโต้ซาลอน
ใช่ ใช่เราแทรกอีเวนต์อยู่ในออโต้ซาลอน
ก็คือเป็นเป็นงานงานข้างนอกเนี่ยเหรอ
ใช่ครับก็คือเหมือน meeting แหละงานด้านหลังหนึ่งอาทิตย์
ออโต้ซาลอนมีกี่วัน แล้วคุณมีงานกี่วัน
หนึ่งวันหนึ่งวันคือวันเสาร์
อ๋อได้หนึ่งวัน
ได้หนึ่งวันคือวันเสาร์
ตอนนั้นจัดในนาม
Honda Night
อ่าตอนนั้นมี Honda Knight แล้ว
ใช่มีมีก่อนหน้านั้นตั้งหลายรอบแล้วครับ
แล้วเราก็นัดแล้วมีธีมธีมว่าอะไรฮะ
ผมลืมชื่อว่ะปั๊มแตกอะอะไรสักอย่างอะ meeting กันวันนั้น
ทำไมปั๊มแตกอ่ะเพราะในเมื่อมันจัดที่ Impact
ไม่ก่อนหน้านั้นไม่ใช่วันออโต้ซาลอนนะมันคือก่อนวันออโต้ซาลอน
Pre-meeting อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เป็นเหมือน pre-meeting เอออารมณ์นั้นเลยก็คือต้อนรับเพื่อนมาเลเซีย
อ่า อ่า
มาใช่เสร็จปุ๊บวันนั้นน่ะช่วงนั้น rest area
ประชาชื่นเนี่ยนะ
ใช่เราไปนัดเจอกันที่ประชาชื่นกันก่อนก่อนวันงานหนึ่งวันหรือสองสามวันเนี่ยแหละ
งาน คือตอนนั้นมันคันมากหรือว่าไงทำไมต้องมี
โอ้โห
pre-meeting อ่ะ
คือเราแค่อยากต้อนรับเพื่อนมาเลเซียเฉยๆใช่ใช่สิบคันที่ขับจากมาเลเซียมาที่ประเทศไทยเพื่อจะมางานออโต้ซาลอนแล้วมา
อ๋อเขามานอนค้างเพื่อมางานนี้เหรอ
meeting ของเราก่อน
มีรถอะไรบ้างอ่ะตอนนั้นที่มาจาก
ซี อาร์ แซด สามประตู เอฟ ดี ทู อีเอฟ
อ่าฮะ
กับ ซี อาร์ เอ็กซ์ ด้วยกลุ่มของเขาเองอะแหละโปรโมทเพียงแค่ห้าวันล่วงหน้าห้าวันไปเจอกันที่คืนวันนั้นพอไป
อ่า
rest area เนี่ยประมาณสักสองทุ่มกว่าๆปั๊มแม่งแน่นแล้วเว้ยล้นเลยแล้วเขาก็ยังไม่มากันด้วยนัดกันไว้ประมาณสี่ทุ่ม
อ่า แล้วนัดในอีเวนต์กี่โมง
สี่ทุ่มเนี่ยแหละ
แต่สองทุ่มนี่คือเต็มละ
เต็มแล้วเต็มลานแล้วใช่ก็กะว่า
อ่า แล้วตอนนั้นไม่ไม่สร้างความแบบเครียดให้คุณเลยวะ
โอ้โห คิดคิดเอาน้าแจ่มขับแจ๊สล้อ Hoosier ไปวันนั้นอะพี่ต้นแจ๊สสีน้ำเงินก็นั่นก็ขับรถ drag ไปเลยเหมือนกันคือแบบไปต้อนรับจริงๆอะโอ้แบบมันน่าจะเซียนกันทุกคนวันนั้นในวันนั้นครับ
เออเออเออ อ่ะทุกทรงทุกรุ่นอ่ะ
ใช่เต็มแม่งตั้งแต่สองทุ่มกว่าๆผ่านไปผมอยู่ตรงนั้นอีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
อ่า
รุ่นยงรุ่นใหญ่เขาก็มาเที่ยวกันมาดูกันอะไรเงี้ยตอนนั้นมันมากคือรถแม่งติดยาวไปจนด่านจ่ายตังค์จนขึ้นจอสอร้อย
อ๋อนี่คือต้นฉบับจอสอร้อยเลยเหรอ่ะ
<laughs> จอสอร้อยมาก่อนเลยเอาแล้วท่าทางจะไม่ค่อยดีเพื่อนก็โทรบอกแล้วอะไรบอกกันเรียบร้อยแล้วเราก็เลยเริ่ม move ไปที่
อ่า
Impact ลานทะเลสาบ
คือแล้วแล้วก่อนหน้านั้นมีจุดหมายป่ะหมายถึงว่าวางแผนไว้อยู่แล้วป่ะว่าเดี๋ยวจะถ้าคนเยอะจะมูฟไปที่นั่น
ไม่มี ตอนแรกวางแผนไว้อยู่แล้วเพราะว่า รุ่นน้องผมมาทำงานอยู่ที่โกคาร์ทโกคาร์ทอิมแพคก็เลย barter กันเลยว่าเดี๋ยวจะให้รถเอาไปจอดที่นั่นแล้วก็เผื่อว่ามีลูกคงลูกค้า
อ่า อ๋อเล่นโกคาร์ท
ก็เข้าไปเล่นโกคาร์ทด้วยเลยซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆตามเป้า
อ่าอ่าอ่า อ่า
เออเขาก็เลยให้อนุญาตให้เราไปจอดแต่บางด้วยความบังเอิญที่จอดเนี่ยมันดันเต็มลานเร็วแล้วเสียงมันค่อนข้างดังรถมันติดแล้วในนั้นมันเป็นหมู่บ้านคนนึกออกไหม
เออคือผมว่าน้องคุณก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนั้นด้วย
ใช่มันก็ไม่รู้
ทุกคนก็ไม่ได้คาดคะเนอ่ะก็นะออกจาก rest area มาตอนประมาณสองทุ่มกว่าเงี้ยเหรอ
อืม สามทุ่มครึ่งอะ
คือไม่ไหวแล้วรอไม่ได้แล้ว
เออ ใช่สามทุ่มครึ่งก็เลยบอก
อ่ะแล้วแล้วอย่างนี้จะย้ายสถานที่จะบอกเขาไง
ก็ผมขับขับรถไล่บอกเป็นตัวยูเลย
ไม่ อ๋ออ๋ออ๋อหมายถึงบอกคนในปั๊มก่อนอ่ะแล้วคนมาเลยอ่ะ
เออ บอกคนในปั๊มก่อน คนมาเลก็คือเป็นเพื่อนจะมีล่ามอยู่ผมโทรบอกล่ามคนเดียว
ก็เทคไปบอก อ่าฮะอ่าฮะ
ว่าเดี๋ยวไปเจอที่นู่นเลยทีเดียวเราก็เริ่ม move กันไปอยู่ตรงนู้นก็อยู่กันสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ปาจิงโจปาจิงโกกันไอ้เชี่ยรถก็ยังติดอยู่ขนาดลานทะเลสาบในวันนั้นนะเต็มลานนะเว้ย
อ่า
ประตูมีสามประตูเออเต็มแน่นทั้งสามประตูเลยโอเคเราก็แบบรู้สึก happy นะดูแบบน่าจะอบอุ่นดี
แต่ทุกอย่างไม่ได้มีการเตรียมการถูกว่า
ผ่าน ไม่มีไม่มีการเตรียมการ
ไม่ได้มีการเก็บบัตรไม่ได้มีการ
เปล่าเลยเปล่า
ขอสถานที่อย่างเป็นทางการ
เปล่าเปล่าเลยคือ
นั่นคือเหตุที่ทำให้เกิดภัยขึ้นมาว่าหรือว่า
ใช่คือคือมันมันด้วยงานที่ผมเรียกว่า meeting ผมไม่ได้เป็นอีเวนต์ในวันนั้นอะ
อืม
เออว่าแบบเออชักชวนเพื่อนกันเฉยๆมาพบปะกันไม่ได้แบบมาแข่งรถกันนี่หว่าช่วงเวลาประมาณสักสี่ทุ่มนิดๆมาเลยยังมาไม่ยังมาไม่ถึงข่าวมาบอกว่าเอ๊ะตำรวจเหมือนจะเข้าผมก็ยังไม่ได้เอะใจอะไรก็ยังไม่ได้คิดอะไรผ่านไปอีกสักประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงด้วยเสียงรถ Honda เสียงมันบางบางคันมันก็ดังอยู่แล้วเนาะ
เออแล้วมันมีการซัดมีการอะไรวะ
ไม่มีไม่มีเลย
ก็ทุกคนก็มาอย่างแบบสุภาพ
ใช่ใช่อยู่ๆโดนปิดกล่องประตูหนึ่งประตูสองปิดประตูสามปิดเออประตูสามคือประตูทางเข้าออกเลยไอคนที่หนีรอดได้ก็ก็รอดไปเออมันมีมีตอนช่วงจังหวะเจ้าหน้าที่มา
อ่ะแล้วเขาหนีออกไปได้ไง
เจ้าหน้าที่มาใกล้ถึงปุ๊บเลยเขาก็ขับออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสวนกันออกไปพอดี
สวนออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็มีก็ไม่เยอะมากใช่แต่รถในในลานนั้นอ่ะเกินสี่ร้อยห้าร้อยคันเกินนะใช้คำว่าเกินนะ
อ่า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  ไม่ซิดกันหมดเลยเหรอวะ
เออก็ก็นอยๆกันนะแอบนอยๆ
อ่าโอเคแล้วคุณรู้สึกยังไงตอนนั้น
ผมเองก็แบบเอาก็ก็รู้สึกว่าเป็นโต้โผไงเราก็เออเฮียรู้สึกเริ่มไม่ดีละน้าแม่งโทรมาไอ้ป้ามึงเข้ามาคุยกับเขาหน่อยทีเนี่ยเอาไงดีวะเราอะไรเงี้ยเอออ่ะก็เข้าไปคุยกันนะน้าก็เดินพาไปคุย
อ่า อ่าอ่าอ่า
เออก็คุยเขาบอกว่ายังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ย
น้าไปถึงนะแจ่ม
ก็แจมเนี่ยแหละแล้วแจมอยู่กับผม
อ่าโอ้นี่เขาชอบนี่นี่
เออแล้วแจมมาอยู่กับผมวันนั้นก็แบบสนุกกันทั้งคู่อ่ะ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
เออเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่
เอาแต่ตัวน้าเป็นตัวรับหน้า
น้ารับหน้าก่อนผมเราก็เข้าไปเคลียร์
อ่า
ว่าเออแบบจะยังไงอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยแบบเขาก็
อ่าอ่า
ให้ให้ขอความร่วมมือเฉยๆไม่มีอะไรแต่ขอก็ตรวจรถที่ถูกกฎหมายเราก็แบบโอเคไอตัวรถเราเองก็ผิดกฎหมายผิดในที่นี้คือรถผมไม่ได้ต่อทะเบียนและทะเบียนขาดเฉยๆไม่มีอะไรเออเออภาษีขาดใช่ก็ค่อยขับกันออกทีละคันบางคนโดนโดนก็คือไปที่สนเสียค่าปรับแค่นั้นแหละ
ทะเบียนขาดเฉยๆ อ่า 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 เขาเล่นทุกข้อหาเลยปะ
ท่อดัง
อ๋อแสดงว่าจับจับเหมือนจราจรเลยเหรอ
โลบา ใช่เหมือนกันเลย
อย่างนี้คุณก็โดนแบบเรื่อง
ผมก็โดน
อ่า
ผมก็โดนภาษีแค่นั้นเองแต่คือผมผมไปเสียที่ที่นู่นไงเสียค่าปรับที่นู่น
เอาแล้วแถวมันไม่ยาวเฟื้อยเลยเหรอวะ
โอ้โหเหลืออะไรล่ะครับเพราะมันปิดหมดเลยไงรถสี่สี่ห้าร้อยคันอ่ะ
ก็ดูเอกสารทุกคันคันไหนแต่งสีไม่ตรง
ใช่ อ่าใช่อารมณ์ประมาณนั้นนะเหมือนเปิดเล่มดูเลย
อ่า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 
เออแต่ก็รอดกันไปได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็โดนหนักๆก็มีเยอะเหมือนกัน
อะไรแล้วแต่งเยอะว่างั้นเถอะ
ใช่แต่งเยอะเสียงดังท่อดังรถแข่งอะ
อ่าอ่า อ่า
full race เลยอะอารมณ์นั้นเลยก็คือมาคือแบบก็มามาสีสันจริงๆว่าไม่ได้มีอะไรนะเราก็ไม่ได้มาแข่งโอ้โหยันเช้า
อ่า อ่า แล้วคันสุดท้ายออกออกจากลานตอนกี่โมง
มีคันที่จอดทิ้งเลยด้วยรถตำรวจมายกเลยอะ
เหมือนเตรียมการมาเหมือนกันนะ
เสร็จปุ๊บเขาก็ยกไปที่สอนออะไรเงี้ยไปแล้วก็รอเจ้าของไปเคลียร์อะไรเงี้ยก็มี
คันสุดคันสุดท้ายประมาณกี่โมง
ตีสี่กว่ามั้ง
คุณอยู่ถึงถึงไหน
ผมอยู่ถึงตีสามสามเพราะว่าตีสามผมไปสอนอแล้วไงเออผมอยู่ที่สอนอแล้วตอนตีสาม
ก็เหลือรถน้อยแล้วแหละ อ๋อ อ่าอ่าอ่า
แล้วก็มีโดนตรงนั้นอ่ะที่ที่สอนออ่ะประมาณสามสิบคันแต่ก็ตกแล้วอ่ะคันละประมาณสามร้อยห้าร้อยพันนึงไม่เกินเนี้ยที่โดนกันนะแต่มันเสียเวลาแค่นั้นเองในวันนั้นก็จบไปแล้วก็มาเลไม่ได้มา
อืม อ๋อพอรู้ว่ามี
พอรู้รู้เรื่องปุ๊บก็เลยรีบบอกกันก่อนว่าไม่ต้องเข้ามาแล้วเพราะว่ามาเลจะโดนหนักกว่า
อ่าอ่า
<laughs> ถ้ามาเลมาเออ
อ่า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 ทำไมเขาโดนหนักกว่าเขาก็รถธรรมดา
มันรถขับเข้ามามันจะไม่เหมือนกับรถในประเทศจะกลายเป็นว่าโดนตรวจสอบเยอะกว่าไง
จริงเขามันก็เป็นรถถูกกฎหมายแหละเพราะการเพราะข้ามประเทศมาได้นี่แสดงมันก็ต้องถูกตรวจมาแล้วระดับหนึ่งถูกไหม
ถูกกฎหมาย ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็เลยให้ให้ให้เขาเลี่ยงไปเลยดีกว่าประมาณนี้แหละที่โดนจับกัน
หนึ่งในนั้นมีใครที่เรารู้จักบ้างไหมที่เราแบบที่มีชื่อเสียงอะ
โอ้ชื่อเสียงมันเยอะนะจริงๆอะเยอะพักพวกกันทั้งนั้นแหละนะเอารอดคนเดียวเลย
รุ่นใหญ่อะน้าออกไปได้ไงวะ
<laughs> สกิดพี่แม่เปิด power lab เอารถเสียบเข้าไปจอด
อ๋อเหรอโคตรแสบเลย
<laughs> แสบจริงในวันนั้นก็จบไปอย่างนั้นไปแต่ว่าปัญหาเลยอ่ะก่อนที่เราจะโดนจับกันไคลแม็กมันอยู่ตรงที่มันมีคนเคยอยู่ตรงนั้นมาก่อนก่อนหน้าที่เราจะ move ไป
อ่า
มีรถซิ่งอยู่ตรงนั้นประมาณห้าคันฝั่งของโกคาร์ทเขาแจ้งมาแล้วมัน drift เล่นซัดเล่นกันอยู่ตรงนั้นก่อนหน้าที่เราจะไปถึงเสร็จปุ๊บพอมันไปเราไปถึงพอดีไงแล้วรถเราแม่งเต็มลานเลยไงเออเลยโดนจับ
อืม อืมคือจริงๆนะอาจจะตั้งใจมาตรวจสอบ
ใช่ใช่รู้ที่หลังว่าเออแบบเหตุการณ์สรุปมันเป็นแบบนี้
รถพวกนั้น ไม่กับคุณเข้าข้างตัวเองหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ได้เข้าข้างไม่ได้เข้าข้าง
มันอาจจะ ร้องแร่แหกกระเชิงขนาดนั้นนะถ้าถามผมอะอ่ะ
ก็ก็อ่ะก็ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
อ่ามันชุดใหญ่เหมือนกันนะ
เออมันชุดใหญ่มาก
ไม่ได้ขออนุญาตอย่างถูกต้องไง
ใช่ใช่
มีเอฟเฟกต์อะไรหลังจากงานนั้นมามีการพูดถึง
มีคนต่อว่าเพราะว่าลงพวกเว็บสนุก ดอท คอมข่าวออกขึ้นมาพาดหัวเลยอ่ะแบบรถซิ่งวิ่งใน
อ่า
Impact อ่ะเอออารมณ์นั้นเลยอ่ะข่าวหน้าหนึ่งอ่ะ
ซึ่งจริงๆบรรยากาศโดยรอบอะถ้าคนเคยไปอะมันก็จะมีรถซิ่งอะวิ่งอยู่รอบๆ Impact อยู่แล้วนะในวันที่แบบมีพวกงานมอเตอร์โชว์หรืองานออโต้ซาลอนอะนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่หลายคนก็ให้กำลังใจเพราะว่าหลายคนก็เข้าใจเราไปสุภาพจริงๆเพราะตอนที่เราที่เราโพสต์เราจะเราจะมีแฮชแท็กข้างล่างอยู่แล้วว่าเออให้ไปแบบสุภาพโดยที่ไม่ต้องไม่ไม่อยากให้แบบก่อกวนคนอื่นเขาอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
ก็คือหลังจากตรงที่โดนจับกันไปก็คือจะมีนี่ต่อกันด้วยเอ่อออโต้ซาลอน
อ่า
ออโต้ซาลอนก็ขึ้นไป ข้างบนงาน อันนั้นไม่มีปัญหาอะไรอันนั้นราบรื่นดี
อ่า อ่า
แล้วก็เราคัดรถขึ้น
อ่า
แค่ไม่กี่ร้อยคัน มีถ่ายลงหนังสือ option
ครับ
Japan ด้วยนะใช่
ปีนั้นเห็นบอกเป็นปีที่คึกคักมากๆสำหรับชาวฮอนด้า
ใช่ใช่ครับ
มีไฮไลท์อะไรบ้างครับ
ไฮไลท์ในวันนั้นคือทางพี่โอ๊คเอา Spoon มาใช่ไหมก็ทุกๆอีอาร์ใช่ใช่อีเอรู้สึกจะมีสองคันนะ
อีเอว่าปีนั้นหรืออะไรใช่ อี เอ ป่าวะ
อี เอ คันหนึ่งกับ เอ็น เอส เอ็กซ์ ด้วยป่ะไม่แน่ใจ แล้วก็ Seeker มามาด้วย
อ่า
แล้วก็ในงาน Auto Salon มันก็จะเป็นแบบของญี่ปุ่นอยู่แล้วอะชาวญี่ปุ่นเขาก็จะมา แล้วก็ชาวต่างชาติก็จะค่อนข้างเยอะมากในในงาน Auto Salon ก็จะมากระจุกกันที่ลาน meeting ข้างหลังของผม ก็จบด้วยดีครับไม่ได้มีอะไร
เหตุการณ์นั้นสอนอะไรบ้างอะคุณเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นั้นบ้าง
มันก็ทำให้ผมได้เรียนรู้ในการที่ผมควรที่จะต้องทำอะไรที่มันถูกต้องมากกว่านี้รัดกุมมากกว่านี้
อืม มันปฏิเสธไม่ได้ว่าเสน่ห์อย่างหนึ่งของการ
อืม
meeting พวกนี้มันคือความ underground หรือความแบบ
อืม มันก็ในหลาย ๆ มุมนะ คือเราเองเป็นคนก่อตั้งขึ้นมา
เออ
ก็จริง แต่ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันตอบไม่ได้เว้ย หนึ่งเลยเราไม่รู้ว่าจะรถจะมากี่คัน
อ่า
เราอาจจะ meeting มาแค่สิบคันก็ได้
อ่า
ถูกไหมเออหรือว่ากลุ่มเพื่อนกันสักสิบยี่สิบคัน
อ่าจริง
ก็แค่นั้นเองก็ได้ไง แต่ไม่คิดว่ามันจะเกินร้อยไง
เอาจริงวันนั้นคิดว่าจะมีคนมากี่คัน
แค่ร้อยคันก็ดีใจแล้ว
อ่า
ไม่ถึงก็ได้ เออ
อ่า
ไม่ต้องถึงก็ดีว่ามันจะได้คุมกันง่ายๆหน่อยเออ
อ่ะตอนนั้นใจมีเรื่องของความกลัวเรื่องความเดือดร้อนอย่างนี้บ้างไหม
มีเข็ดไหมเข็ด เพราะว่าผมทิ้งช่วงไปเป็นเป็นเกือบปีเลย มีอีกครั้งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ากูกลับมาสักทีดีกว่า
เออคือมันรู้สึกตอนนั้นใจมันฝ่ออย่างเงี้ยเหรอมันกลัวคนอื่นเดือดร้อนหรือเปล่า
เออ ใช่ใช่ใช่ก็กลัวนะ
เออเออ
เว้นระยะมาสักพักใหญ่ๆเลยล่ะ จนมีอยู่วันหนึ่งที่หลายคนแบบหลายเสียงละ จัดเถอะ จัดหน่อยเถอะ จัดหน่อยเถอะ อะไรอย่างเงี้ย หน้าเฟซเลยเซ็นทรัลอีสต์วิล
อ่ะ อ่ะ ไอ้ครั้งนี้ผมไป
ครั้งขึ้นตึกอ่า
อ่าอ่าอันนี้เป็นงานที่เราเจอกันครั้งแรกเลยนะ
อ๋อ อ่า นั่นแหละก็ครั้งนั้นก็คือกะว่า
อ่าอ่า
เออ แบบ ผมก็ไปคุยกับคุยสถานที่ก่อนแล้วทางเซ็นทรัลอีสต์วิลไปขออนุญาตเพื่อให้เป็นเรื่องเป็นราว
คุยอีสวิวด้วย
ก็ไปขอทางอีสต์วิลรับรู้
อ่า
แล้วก็โอเคไม่ได้มีปัญหาอะไร
อ่า
เราก็เลยจัด meeting ขึ้นมาเลยว่า เออไปเจอกันที่อาคารข้างหลัง ชั้นดาดฟ้าแล้วก็ไล่ลงมา ทั้งหมดอะลานข้างหลังมันมีประมาณสักสี่ชั้นได้มั้งหนึ่งทุ่มไปถึงปุ๊บแม่งเต็มตั้งแต่ชั้นดาดฟ้าแล้วไล่ลงมาเลย แล้วรถแม่งก็ติดกับเหมือนเดิมเหมือนสูตรเดิมเลย
อ่า
ก็คือไปติดยันถนนใหญ่
อ่า
แล้วช่วงเลียบทางด่วนอะช่วงเวลาหนึ่งทุ่มสองทุ่มแม่งติดจัดเลยอะ
โอ้โห คือรวมรถที่ติดอยู่แล้วอ่า
แล้วเราไปทำให้มันติดกว่าเดิมอีกโดนต่อว่าแล้วเจ้าของสถานที่โทรมา
อ่า อ่า
ว่าเออแบบเฮ้ยมันเริ่มไม่ดีแล้วนะ เริ่มไม่โอเคแล้วเพราะมันมันเยอะเกินไป มันกลายเป็นเป็นแบบเดือดร้อน
อ่า
คนอื่นเขาที่เขาเข้ามาในห้างอะไรเงี้ย
คือเราลืมคิดอะไรรู้ว่าเราลืมคิดว่าแม่งมีคนที่อยู่ในอาคารนั้นอยู่แล้วด้วยเว้ย
ใช่
ถูกป่ะมีคนที่ใช้ลานจอดรถนั้นอยู่แล้วมีคนที่ไปกินข้าวไปดูหนัง
เออใช่ อืม อืม meeting วันนั้นอะ
อ่า
มันคือวันธรรมดาไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์โหแม่งเริ่มแน่นไว้สามทุ่มครึ่ง
อ่า
เจ้าหน้าที่ขึ้นมาหาข้างบนละ ว่าเออเฮ้ยมันจะต้องยังไงอะไรยังไงดี
อ่า
จอดแบบขวางกันอะไรกันอะไรเงี้ย จนไม่มีลูกค้าของเขาอะตึกนั้นทั้งตึกเป็นของเราอะ
อ่าอ่า
เออคงต้องหาแผนสองกันเดี๋ยวนั้นเลยเว้ย อีกสายหนึ่งแม่งเข้ามา เป็น ในชุดเครื่องแบบละเจ้าหน้าที่ใหญ่ด้วยเออ
แต่ว่ารู้จักเรา
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้
อ๋อเป็นสายแบบอันโนอย่างเงี้ยเหรอไม่รู้ว่าเป็นใครอย่างเงี้ยเหรอแล้วแล้วคุณก็ไม่รู้ใช่ไหมเขาเป็นใครแต่เขาแนะนำตัว
อย่างนี้เลย เออ ใช่
ไม่ได้มีความรู้จักกันส่วนตัว
ไม่ทหารนะเอาตรงๆทหารเลยหนักเลยเออรอบนั้นทหารเลยเพราะช่วงช่วงนั้นแบบน่าจะเป็นช่วงอะไรสักอย่างของของเศรษฐกิจอะทหารโทรมาแจ้งแล้วว่าเออแบบเริ่มไม่โอเคนะอะไรเงี้ยแล้วรู้เบอร์กูได้ไงวะหาแผนสองทันทีตอนแรกผมก็กะจะเลิกแล้วแต่ว่าในงานวันนั้นอะสปอนเซอร์ผมเยอะมากผมต้องแจกของให้หมดพี่ต้นชาวลิตเดินมาหาผมพี่มีที่หนึ่งว่ะพื้นที่ปิด
แต่เขามีเบอร์คุณอะ เอาทหารเลยเหรอ เออ ไปแล้วนะ อ่ะ
ยังไงก็ไม่น่ามีปัญหาเป็นในโซนของตลาดเหมือนกันอยู่ตรงไหนพี่ก็คือร่มเขียวก็คือหลังตลาดเลียบทางด่วนอะเป็นลานกว้างๆใหญ่ๆได้พี่พี่ลองติดต่อเลยว่าอะไรยังไงบ้างก็โลกกันอยู่พักหนึ่งก็โอเคจบว่าต้องย้ายตอนช่วงสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มย้ายกันไปหมดเลยเออสักพักหนึ่งทหารมา
อ่า อ่า เหรอ
มาปิดเหมือนกันที่เซ็นทรัลอีสต์วิวเลยส่วนใหญ่ค่อนข้างออกมาเยอะมากแล้วแต่ว่าวันนั้นเขาแค่มาขอความร่วมมือให้ออกเฉยๆไม่ได้จับอะไร
ออกมาชุดเขียวเลยเหรอ
โอ้โห มาเป็นรถทัมวี่อ่ะเสร็จอ้าวออกกันมาเสร็จเรียบร้อยเราก็เข้าไปอยู่ข้างในข้างในไอ้ที่ตลาดนั่นแหละลานลานกว้างนั่นแหละจบเราก็เริ่มแจกของกิจกรรมเราเริ่มเติมเลยของวันนั้นมันเยอะมากคือเราตั้งไปตั้งใจไปแจก
อ่า อ่าอ่า โอ้จำได้มืดชิบหายตลาดเยี่ยนะนะ
ใช่เออไฟก็ไม่มีเออ
เออ เออเออไม่มีอะไรเลยร้านนั้นน่ะเต็มเลยนะต้องไปจอดร้านข้างๆอีกนะ
ใช่เต็มลานเลยอ่ะก็เลยแบบ
งานอันเนี้ยผมไป ผมไม่ต้องจอดรถปั๊มแล้วก็นั่งนั่งวินมอไซค์มาเข้าไม่ได้อะรถแม่งติดจัดเลย
ก็นั่นแหละสนุกสนานครับก็ไม่มีอะไรพอในคืนวันนั้นก็ก็จบ
หลังจากนั้นพัฒนามาเป็นจะมี Honda Face เลยปะ
ใช่ครับคือเราก็เลยจับมือกับกลุ่มพี่ๆพี่บังเลสแวร์นะครับพี่เชษ เอ็กโอ นะครับตูน เอ็กโอ นะครับผมแล้วก็พี่โบ๊ท Street Weapon ช่วยกันสร้าง Honda Face ขึ้นมาเพราะว่ามันน่าจะถึงจุดจุดหนึ่งแล้วที่เราควรที่จะต้องทำอะไรกันวงการมันเติบโตยิ่งขึ้นสิ่งสิ่งเดียวเลยที่ทุกคนวางความเห็นแล้ว และอยากจะให้มันเกิดขึ้นมาจริงๆคือ ทำรถแจกเว้ยเป็นโจทย์โจทย์เดียวที่งานนี้เกิดขึ้นมาแค่นั้นเลย
แล้วเป็นไงครับกับสเกลใหญ่ๆแบบนั้นมีความยากง่ายยังไงบ้างรูปเป็นรูปแบบอีเวนต์มากขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ในส่วนของเรื่องสถานที่ก็คือสวนนงนุช
อ่า
ผมรู้จักกับลุงโต้งอยู่แล้วลุงโต้งชอบรถอยู่แล้วด้วยแล้วก็เลยได้ไปนั่งคุยกันแล้วก็คุยกันในเรื่องของการจัดงานมันเลยเกิดขึ้นที่สวนนงนุชเลย
อ่า แล้วอย่างเวลา scope ใหญ่ๆอย่างนั้นมี feedback ยังไงบ้าง
เช่น
คือที่ผมได้ยินมาคือแบบเฮ้ยแค่มีเงินก็เข้าไปได้แม่งรถแม่งธรรมดาอะไร
อ๋อ เรามองกันตรงที่ว่าเราไม่อยากกักให้เพื่อนเราอยากให้ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นหน้าใหม่ก็ตามหรือคนต่างจังหวัดก็ตามอะไรเงี้ยอยากให้มาแบบร่วมงานนี้ด้วยเราเลยคิดขึ้นมาว่าคนที่จองเหมือนเหมือนจองตั๋วหนังอ่ะเขาก็ซื้อโซนเลยสมมุติว่าคุณมีรถยี่สิบคันในกลุ่มคุณก็ล็อกเลยยี่สิบคันในโซนในกลุ่ม
อืม อืม อ่า อืม อ๋อเพราะปัญหาเวลา meeting อ่ะคือมันไม่ได้จอดใกล้กันเว้ย
ใช่
มันเหมือนการมานั่งเล่นแล้วได้เดินดูรถคนอื่นมากกว่าเออจริงๆมันเป็น
ใช่ใช่
festival แบบจริงๆเลยนะ
ใช่คือจะเป็นงานแห่งปีที่ทุกคนจะต้องขยับรถว่าอย่างนั้นดีกว่าทุกๆสายในประเทศไทยแล้วก็ต่างชาติก็แบบจะให้ความสำคัญกับงานนี้มากคือครั้งแรกเนี่ยที่ออกไปเนี่ยภาพทุกอย่างมันสวยด้วยสถานที่มันสวยมากสื่อที่ออกไปอ่ะโอ้ออกต่างประเทศเยอะมาก
อ่า มันก็จะมีเรื่องของอันนี้เหมือนกันนะระหว่างการเดินทาง
ปีแรกการเดินทางตอนการระหว่างการเดินทางนี่ผมก็เห็นมีคนโดนจับอยู่ เส้นมอเตอร์เวย์ซัดกันอะไรกันตามนั้นแหละไม่ได้เกี่ยวกับผมนะเว้ย <laughs> ใช่
เออเออ เออคือเราก็ห้ามไม่ได้นะ ร้อยพ่อพันแม่อะ
ปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คงไม่มี ตอนแรกเราวางแผนกันว่าเราจะมี track mode ตอนแรกจะจัดกันที่พีระ แต่ว่า เออ
ไปจอดในพีระอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
จอดได้กี่คันวะในพีระ
ก็ ก็เต็มไง
จริงๆพอๆกันเหรอ
ก็ยกทั้งพีระเลยอ่ะ ก็คือพีระในส่วนของสนามก็คือส่วนสนาม คนที่จะวิ่งสนามหรือคนจะอยู่ใน
อ่า
grid
อืม
อยู่ใน เอ่อ paddock อะไรเงี้ยก็
อืม
ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งไป
อืม
กับอีกส่วนหนึ่งก็คือยาวเลย ไม่ว่าจะเป็นตรงทางด้านเข้าด้านหลัง ตรงทางด้านเข้าด้านหน้า stand ข้างบน
อ๋อ
อะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ
อ๋อคือทุกพื้นที่จอดรถได้หมด
ใช่ ตอนแรกก็กะว่าอย่างนั้น พอมาเจอช่วงนี้ก็เลยทำอะไรต่อไม่ได้
คิดว่าการ meeting ของเราจะเปลี่ยนไปตลอดการพบปะกันมันจะไม่ใช่การพบปะกันในก้อนใหญ่ๆสมมติว่าถ้าโลกมันเปลี่ยนไปเลยการพบเจอกันอาจจะเหลือกันแค่กลุ่มเล็กๆแต่เป็นหลายๆกลุ่มอะไรเงี้ยมากกว่าหรือเปล่าหรือแบบยังคิดว่ามันจะกลับมาเป็นแบบเดิมได้
อ๋อ อ่าฮะ ผมว่ามันต้องคลี่คลาย มันต้อง มันต้องค่อยๆดีไป ก็ต้องหวังว่าอย่างนั้น ใช้เวลาหน่อย อาจจะนานกว่าประเทศอื่นเขาหน่อย
อืมอืมสิ่งที่เรียนรู้จากการทำอีเวนต์หรือทำ meeting แบบนี้อะไรแบบคือความสุขของการทำงานพวกเนี้ย
คือการที่เราได้พบปะเพื่อนมากกว่า แล้วก็ได้มาแลกเปลี่ยนรถยี่ห้อ
อืม
Honda เนี่ยแหละ
อืม
แล้วก็ในรุ่นอื่นๆอะไรเงี้ยที่แบบ คือ คือ คือผมเป็นคนเสพติดเรื่องรถมากไง
อืม
<laughs> ส่วนหนึ่งเลยนะ
อืม
แล้วผมเป็นคนคลั่งรถ แล้วผมเองเล่น Honda ทุกรุ่นเลยชอบเสน่ห์ของ Honda เหรอ คนเล่นทั่วโลกครับ ของแต่งก็มีทั่วโลกเช่นกัน มันมีอะไรให้แบบจุกจิกจุกจิกเล่นสนุกสนุกเยอะแยะ เยอะแยะมากกว่ารุ่นอื่นๆค่อนข้างพอสมควร ต้องว่าอย่างนั้นดีกว่า
อ่า
มันก็เป็นเสน่ห์ด้วยตัวมันเองอยู่แล้วแหละ Honda แล้วก็พรรคพวกส่วนใหญ่ก็เล่นกันหมดทุกคนอ่ะ
อ่าอ่า
<laughs> เออ ก็ต้องเริ่มจาก Honda ก่อน แล้วจะไปรุ่นอื่นค่อยว่ากันอีกทีอะไรเงี้ยมากกว่า
คิดไงกับ Civic ตัวใหม่
เฉยมากเลย มันไม่ต่างกับ Accord เมื่อสองปีที่แล้วอะ <laughs> ไม่รู้ คือส่วนตัวผมเองผมเฉยๆ
ตัวแฮชแบ็กอะ
แฮชแบ็กของ
เห็นตัวแฮชแบ็กยังที่อยู่ในญี่ปุ่น
เห็นแล้ว เห็นแล้ว ผมก็เฉยๆ
เหรอ
ผมว่า เอฟ เค สวยกว่า เออ ส่วนตัวนะ
ยังไม่เห็นตัวจริงหรือเปล่า
ไปเห็นมาแล้ว วันนี้ไปหาพี่เชนมา
เหรอ อ่าอ่าอ่า
เออ ก็เฉยๆ พี่เชนแต่งแล้วด้วยอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เออมันก็เหมือน Accord อ่ะ
ถ้ามึงออก Civic แบบนี้หน้าตา Accord ที่ใหม่กว่านี้มันจะเป็นยังไงวะ
นั่นน่ะดิ
เนี่ย
ใช่ มันเออ หน้าตามันยุโรปเลยนะ
อ่า
อย่างตูดเป็ดอย่างเงี้ย ไอตูดเป็ดข้างหลังเป็นแก๊ปหลังเชิดขึ้นมา
อ่า
มันตรงกับ บี เอ็ม เอฟ สิบ เป๊ะเลยนะเว้ย ของ สาม ดี Design
อ๋อ
ชุดแต่งเงี้ย แม่งเหมือนเดะเลยภายในอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่เลย ไฟท้ายเนี่ยเป๊ะเลย
แต่ บีเอ็มนี่แม่งเหมือนมากเลยมีความคิดจะซื้อไหมฮะสำหรับ
เออ อืม เนอะ ไม่มีตังค์ รอผมเล่น เอส สองพัน ดีกว่า
<laughs> เออนะราคา ซี เอส สองพันได้เลยนะโอเคเขาฝากร้านหน่อยแล้วกันฝากช่องด้วยมีช่องด้วยตอนนี้
เออ อ่าครับผมก็ฝากร้านแล้วกันครับ ร้าน Squad Service Center ครับอยู่เส้นรามอินทรากมเก้าฮะ
ครับ อือฮึ
ตรงข้ามกับโรงพยาบาลสินแพทย์ อยู่ในตลาด อิชิบะสเตชัน
อืม
นะครับ เป็นตลาดญี่ปุ่น
อืม
นะครับ อยู่ตรงเข้ามาข้างในอยู่ด้านหลังเลย ก็เจอเลยนะครับ ร้านใหญ่ๆอยู่ มานั่งเล่นได้ หรือไม่ก็ถ้าเกิดแบบอยากจุ๊กจิ้งจุ๊กจิ้งมีน้ำหอมแบบไม่กี่บาทอะไรเงี้ยครับ
อืม เนี่ยเสื้อข้างหลังก็มี
มีน้ำหอมมีเสื้อข้างหลัง อ่า ใช่ก็
อืมอืม
มี souvenir ให้ ให้ ให้กับหลายๆท่านที่ไม่ได้ เล่นรถ Honda ก็ได้อะ
แอบกระซิบว่าเดี๋ยวอาจจะมีหลายๆค่ายที่มันย้ายมาอยู่ตรงนี้กันนะ
อ่าได้ยินมาเหมือนกัน
นะ เออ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 ยังเป็นข่าวลืออยู่ยังเป็นข่าวลืออยู่เพิ่งเชื่อ
เป็นข่าวลือข่าวลือ ช่องของผมก็เป็น Squad Channel ครับ คอนเทนต์ของรถลูกค้าในร้านเนี่ยแหละซะส่วนใหญ่
อืม อืมก็ Honda แหละนะ
อ่าฮะก็ ก็จะเป็น Honda นี่เดี๋ยวล่าสุดจะเป็น สามเจ็ดศูนย์ แซด แล้ว ก็รับทุกรุ่นครับ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเห็นภาพผมเป็นใน Honda ไง
แต่แบบ
เล็กๆก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนผ้าเบรก ซ่อมช่วงล่าง เปลี่ยนโช้คอ่าอันนี้อันนี้เรื่องเล็กอยู่แล้ว
อ่า อ่า
ถ้าเกิดว่างานใหญ่ๆก็ modify เครื่อง ยกเครื่องเอ่อแปลงเครื่องอะไรเงี้ยครับ อย่างมินิเงี้ยใส่เครื่อง เค ยี่สิบสี่ เงี้ย
อ่าอันนี้ก็ทำมาแล้ว
อ่าเก็บ ใช่ทำมาแล้ว เปลี่ยนห้องเครื่องบลูทูธอะไรเงี้ยครับ
เออเออ
ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณปั๊บด้วยนะที่มาให้ข้อมูลนะคุยกันเกือบชั่วโมงเลยนะ
ได้เลย ได้เลย ขำๆ
โอเคครับสวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณครับ